จริงเออทำไมหูแดงขนาดเนี้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าหูแดง หูแดงมากผมยาวด้วย ตัดผมเนี่ยว่าจริงๆอยากตัดผมสั้น ดีปะตัดผมสั้นดีปะจะแปลกไหมอืม <laughs> ขายลิปไหมวันนี้ ใช่อยากตัดสั้นเลยตัดสั้นไปเลย ดีปะแต่ถ้าเกิดตัดผมสั้นแล้ว special อะ special โจฮันนอร์ธจะกลายเป็นโจฮันผมสั้นนะ ได้ปะอยากได้ลิป <laughs> ไม่ได้โกนหนวดเลย นี่คือหนวดทางชีวิตแม็กแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งตัดผม มานานหรือยังครับเพิ่งมานะครับผมเพิ่งมาได้ตะกี้เลย Series International. Yeah, um, I mean, Series International is coming soon. So เลิกทำงานกันแล้วใช่ไหม เนี่ย พอบอกว่าไม่อยากให้ไลฟ์ตอนเที่ยง เพราะว่ากินข้าวอยู่ คราวนี้ก็ไม่ได้กินข้าว ต้องมาดูเลยไม่ได้กินข้าว ถูกไหม วันพฤหัสนัดก็เลยมาไลฟ์ตอนเย็นให้ เนี่ยห้าโมงครึ่งหกโมงแล้วหกครึ่งห้าโมงครึ่งก็ไม่ทัน อยากได้หกโมงหืม Supporting from Myanmar, thank you so much. เที่ยงก็ไม่ได้ ห้าโมงครึ่งก็ไม่เอา อืมทุเลิกฉันเลิกทุ่มหนึ่งอ่ามีทุ่มหนึ่งอีก ทีมหนึ่งทุ่ม หนูเลิกสองทุ่มครึ่ง หนูทำหนูทำอะไรอยากรู้ ทุ่มหนึ่งกำลังดี เลิกสามทุ่มอ่ะ เลิกห้าครึ่ง เลิกสี่ทุ่มอ่ะ <laughs> สี่ทุ่มครึ่งแล้วล่าสุด ถ้าเกิดเอ่อเป็นหมอเป็นพยาบาลนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ เอ่อขอบคุณที่ทำงานหนักนะครับ เลิกสี่ทุ่มเลิกตีสอง ขอบคุณมากนะครับ อ่านเมนทันไหมไม่ไม่ค่อยทันนะครับ แต่ก็พยายามจะอ่าน Can uh, can you speak Indonesian? No, I'm, I can't speak Indonesian. จริงๆ วันนี้กลับมาไลฟ์แป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าเห็นเป็นวันพฤหัสนัดไง ก็เลยให้โจโจฮันมาไลฟ์ <laughs> โจฮันมาไลฟ์ได้ไหม หรือว่าวันนี้ควรเปลี่ยน Study in Philippines. จริงๆอ่ะ จริงๆเลยนะ หนูทำบัญชีค่ะ อ๋อ กลับดึกใช่ไหม กลับบ้านดีๆนะครับ วันนี้มาเวล มาเวล มาเวลไรวอลขายลิฟต์ไหม อยากเจอเซลฟี่อยากให้โจฮันขายลิฟต์เหรอครับโจฮันขายลิฟต์นี่ตลกเลยนะ พิกกี้อยากได้ลิฟต์ค่ะ กำลังดูโจฮันอยู่ครับ มีใครในนี้ยังไม่เคยดู Forever You ไหมครับ เพราะรักนำทาง มีใครยังไม่เคยดูไหมครับ ดูวนซ้ำหลายรอบมาก หลายรอบแล้วครับ ดูวนครับ สี่ศูนย์หนึ่ง จะหมดแล้วไม่กล้าใช้ <laughs> เหมือนกันนี่ก็ไม่มีใช้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดหมดแล้วนี่ก็ไม่มีใช้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเร็วๆนี้ใกล้มาละนะครับ Visit Philippines please. Yeah, if I got a chance I'll go there นะครับ ดูแต่ Forever Young Forever Young ตืดตืดเฮ้ยมีเขาอะไรอ่ะเขาใหม่เหรอวันนี้วันอะไรวันพฤหัสบดีนะครับใช่ที่จะบอกก็คือเห็นมีคนอยากได้ลิปเยอะนะครับจะบอกว่าวันนี้ตัวลิปที่เป็นเอ่อเป็นลิปบาล์มนะครับ Cupid Kiss Balm นะครับวันนี้วันสุดท้ายนะครับก็เอ่อฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับหลานๆนะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับผมเพราะว่าขายเฉพาะเดือนพิเศษนะครับเดือนแห่งความรักวันช่วงวันวาเลนไทน์นะครับก็คือเดือนกุมภาทั้งเดือนนะครับอันนี้ก็วันสุดท้ายของกุมภาแล้วพรุ่งนี้ก็มีนาแล้วหลานเลยอืมพรุ่งทำไมอยากให้พรุ่งนี้วันสุดท้ายเหรอวันนี้วันเดือนนี้มียี่สิบเก้าวันเหรอยี่สิบแปดใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เอาเผื่อคนอยากกดง่ายๆเผื่ออยากกดง่ายๆเออแต่หกหกหกก็สวยนะนี่สิทำไมหูแดงยังหนาวปะทำไมนะครับเสียงเหมือนป่วยนะครับเสียงใช้เอ่อน่าจะไม่กินน้ำมากกว่านี่พยายามหาน้ำกินอยู่เหมือนกันครับอยากเจอพี่แม็กซ์แล้วเหรอก็เดี๋ยววันที่หนึ่งนี้เราได้เจอกันแล้วนะครับวันที่หนึ่งมีนาคมนะใครที่ไปเซินเจิ้นบ้างครับมีใครไปเซินเจิ้นบ้างไหมเอ่ยถ้าเกิดไปเซินเจิ้นก็ได้เจอกันนะครับผม Anybody anybody go to uh Shenzhen on March one one of อะไรวะ one of March นะครับผม มันไม่ได้ไปเซินเจิ้นไปเซี่ยงไฮ้นะครับเซี่ยงไฮ้ตอนนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนานะครับ บัตรหมดแล้วนะครับ for เอ่อเซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้ fansign นะครับ The ticket already sold out นะครับ Thank you so much for uh, your support นะครับ Thank you for supporting us. Next series เหรอครับ Next series um we have to do we have to do uh โจฮันนอร์ธ special first, so you're gonna get uh โจฮันนอร์ธ special first, and then we're gonna go to the next one next one yeah. So I mean, do you have like a series in your mind on your mind that you recommend? You know, you can you can um I mean, yeah, right now we we don't know we don't know what to do next, what series we should do next, because the โจฮันนอร์ธ is like really top of the tier, like a our favorite series. So uh, next one is has to be like better or or something different. So if you suggest or country, so so Viet- Vietnam maybe, yeah. <laughs> ก็เห็นว่าวันนี้วันพฤหัสไงก็เลยแบบว่าพยายามพยายามจะนิ่งๆให้เผื่อแบบว่ามีใครคิดถึงโจฮันอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วมีแฟนมีตใช่ไหมล่ะก็เลยอืมได้เห็นอาทิตย์ที่แล้วแล้วไงก็เลยอาทิตย์นี้ก็เผื่อแบบว่าอ่าอยากเจอโจฮันก็จะพยายามเป็นให้แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นได้ไหมเพราะว่าโจฮันนั้นอยู่ในซีรีส์ คิดถึงนะครับถ้าอยากให้เติมลิป เผื่ออีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อแบบว่าคนใหม่เข้ามานะครับผมก็ลิปเซตนี้นะครับผม Cupid Kiss Balm นะครับ เอ่อเรามีแค่เดือนนี้เดือนสุดท้ายนะครับก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับก็เราจะไม่มีอีกแล้วนะฮะเราจะเอาตะกร้านี้ออกไป นะครับผมก็ เป็น Special Edition นะครับเป็น Valentine Edition นะครับก็เอ่อ จริงๆก็ มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเป็นลิปแท่งมาวันไหนยากมากเลย ยากมากๆเลยใกล้ละใกล้ละลิปแท่งลิป tint ใช่ไหมลิป tint and เอ่อ lip gloss is coming soon so please wait a while I mean soon <laughs> yeah I'll speak English for international fans มางานยังคะเพิ่งมานะครับผม ใช่แล้วไง โจฮันเธอมีคนทำ brush ไหม brush brush ไม่ไม่ค่อยมีความรู้นะครับก็เลยอาจจะต้อง อาจจะต้อง มีผู้เชี่ยวชาญ อืมอาจจะต้องลองดูก่อนว่า brush มันเป็นยังไงนะครับตอนนี้มีที่ plan ที่จะทำนะมี lip tint นะครับผม lip tint แล้วก็มี lip balm ตัวนี้นะครับที่เป็นตัว Special Edition นะครับนี่อาจอยู่กลางมือพอดี ตัวนี้นะ กลิ้งไปกลิ้งมานะครับตัวนี้เป็น Special Edition นะครับเป็น lip balm นะครับเป็น balm นะครับผมแล้วก็ lip gloss coming soon lip เอ่อ lip tint another another เขาเรียกว่าอะไรวะ will come will coming soon yeah คิดถึงเหมือนกันเลยไม่ได้เจอกันนานมาก เนาะเอาจริงๆแล้วแม็กก็คิดถึง คิดถึงซีรีส์เหมือนกันเพราะว่า เออ พอมีซีรีส์ ให้ดูมันก็ สนุกดีได้เทรนด์ได้แบบเข้าแอปนู้นแอปนี้แบบได้ดูได้อ่านได้มันมีความสุขดีนะแบบ happy แบบเออสนุกดี แต่ก็ต้องเนี่ยนะฝากพี่เงินด้วยนะครับเนี่ยน้องเงินน้องเงินน้องเงินอุ้ยน้องเงินฝากพี่เงินด้วยนะครับเพราะว่า ซีซั่นสองซีซั่นสองคิดว่า อีกไม่นานเกินรอภายในปีนี้เห็นพี่นิวบอกนะครับผมก็ฝากพี่เงินพี่วีเวอร์ด้วยนะฮะ นะครับ แล้วก็เอ่อน้องๆทุกคนนะครับ มีใครบ้าง มีซีซั่นสองนะครับ ซีซั่นสองจะมีพี่เงิน พี่โอ๊ต บีเวอร์ต้นหลิว พายกอบนะครับผม อืม ยังไงฝากด้วยเพราะว่าโห production เธอนาง production เวอร์มาก นึกว่าดูหนังถ่ายเหมือนอย่างกับถ่ายหนังเลยนะครับ ก็เลยแบบว่า ว้าว อลังการจริงๆ หรือจริงๆแล้ว my uh my second my second series should be โจฮันนอร์ธ remake like a like a movie version, something like that. โจฮันนอร์ธ remake in a year. <laughs> Fandom name please. I mean, we are thinking about it because I have to talk to Bas. จับผีโหดโหดเลดเลดคืออะไรเลดเลดลิปหอมมาก สิ้นเช้า Because I said collect. อยากได้ศูนย์หนึ่ง <laughs> Notice me, yeah, I notice you. I mean, I'm trying to read a lot, uh, as as much as I can because the the comment section is, you know, is it's going fast. So อะไรคือธงแดงอะครับ ไม่เข้าใจ ธงแดงคือแป๊บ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 โจฮันธงเขียว Red flag คือพวกผู้บ้าผู้บ่าวบักคนซั่วธงพระเอกธงแดง red red คนบ่นกันทั่วเมืองคืออะไรครับธงแดงพระเอกร้ายๆพระเอกแบบพระเอกใจร้ายแต่ลูกชายเรารักเขาอะไรอย่างงี้พี่อ๋อทำไมพระเอกพระเอกธงแดงคือแบบร้ายแต่ก็รักอะไรอย่างงี้หรอแบบนึกออกปะร้ายแต่ก็รักโอ้โหบุซาดิสซาดิสไม่เอาซาดิสไม่เอา ได้ด่าอ๋ออยากด่าพระเอกนะดูเอ้ยว่า ทำไมถึงอยากได้พระเอกธงแดงธงแดงอยากด่าพระเอกเออ <sighs> เครียดเลย ชื่อดอม ชื่อดอม is coming again. Fandom name is coming again. I mean, I just uh, I already told you นะครับ รอรอแป๊บนึง มันไม่ง่ายเลย อยากปกป้องลูกค่ะ <laughs> ปกป้องได้เต็มที่มักโดนด่าเอง ได้เลย จริงนะมักอยากบอกทุกคนว่าไม่เป็นไรจริงๆไม่เป็นไรจริงๆน่าเข้าใจหมดเลย งง ที่แม็กรับจบเอง ไม่งงเข้าใจด้วย เข้าใจได้ไงเก่งจัง เฮ้ยอย่าบอกรู้เรื่องกันหมดเลยเข้าใจกันหมดเลยนี่พวกเธอเป็นศาสดาอะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ยเข้าใจทุกอย่างที่พูดก็ไม่ได้ หืม เราแค่ เก็บไว้ในใจ นะครับ <laughs> เข้าใจทุกอย่าง น่ากลัวมาก สปูฟี่ตอนใหม่เรานัดถ่ายกันแล้วนะครับหนึ่งสองสามเดี๋ยวมีเร็วๆนี้นะครับถ้าเกิดเบื่อเบื่อเดี๋ยวหา เดี๋ยวแม็ก คนเดียวก่อนก็ได้ <laughs> พระเอกทำไรไหนน้ำถ่ายหน้า บางทีมันก็ นึกออกใช่ไหม บางทีอ่ะ เราก็พูดอะไรไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสีปากเรายังไม่ชัดไง นึกออกใช่ไหม นึกออกปะ ถ้าเกิดสีปากเราไม่ชัดเราก็พูดอะไรไม่ได้ เออ ถูกไหม ใช่ไหม เราบางทีเราก็ ต้องเก็บไว้ข้างใน เพราะว่าอะไร เพราะสีปากเราไม่ชัด <laughs> สองวันสุดท้ายนะครับ สองวันสุดท้ายแล้วนะครับ หมดแล้วหมดเลย ปีนี้ปีเดียว ชาตินี้ชาติเดียว ไม่มีอีกแล้วนะฮะ ขอซีรีส์ขาวๆอะไรครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปแล้วนะ หกโมงแล้ว ปีหน้ามีอีกไหม ปีหน้าไม่มีแล้วนะครับ เซตนี้มีเฉพาะแค่ปีนี้ปีเดียววาเลนไทน์ แล้วก็มีแค่กุมภาพันธ์เท่านั้น เพราะฉะนั้น ซื้อคอมใหม่อย่างยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะซื้อคอมใหม่แต่ว่า ยังไม่เข้า สุดท้ายแล้ว มันแค่บอกว่าจัดจำหน่ายวันที่ ยี่สิบ กุมภาแต่เข้าไทยวันที่ ห้า มีนา ไอ้เราก็รอเกอร์ นี่ผมรอมานานมากแล้ว ไม่มาสักที นี่ ขอบคุณนะครับที่ support กันตลอดมา ส่งจูบให้บราซิล It's time to go. I think I'm gonna go at six, so it's three minutes left. Yeah, we will do the international shipping for series, so please wait. <laughs> เดินทางปลอดภัยขอบคุณนะครับ Thank you so much. เป็นกำลังใจให้ทุกๆวันครับ สู้ๆ วันนี้กินอะไรไม่บอก <laughs> ขอบคุณนะครับ support ตลอดเลยขอบคุณมากนะครับ ไม่ได้เหนื่อย save energy เดี๋ยวจะไปไปปล่อยของปล่อยของปล่อยของทีเดียวที่ เซินเจิ้นนะครับผม So for for people who have like uh ticket at Shenzhen นะครับ see you in about I mean two days yeah see you there at Shenzhen. เนี่ยเดินทางปลอดภัยขอบคุณมากนะครับ thank you นะครับ thank you everybody นะครับไก่ต้มไข่ตุ๋นอ๋อไก่ต้มไข่ตุ๋นอยู่ข้างล่างวันวันที่สี่เหรออะไรไม่รู้ไม่ไม่ป่วยครับไม่ป่วยได้เลยเดี๋ยวลงไลฟ์ไลฟ์ไปหานะครับครับผมก็วันนี้มาไลฟ์แป๊บเดียวนะครับครึ่งชั่วโมงก็คิดถึงทุกคนไม่ได้คุยกันนานมากเลยอืมก็ใครที่ทำงานอยู่นะครับก็สู้ๆนะครับผมไปทำงานต่อได้แล้วใครที่กำลังกลับบ้านกลับบ้านดีๆเดินทางปลอดภัยนะครับใครที่พักผ่อนก็พักผ่อนให้ดีๆส่วนใครที่เรียนเพิ่งเสร็จหรือกำลังไปเรียนหรือต้องมีเรียนสู้ๆนะครับตั้งใจเรียนนะเข้าใจไหมส่วนใครอยู่ต่างประเทศนะครับ for เอ่อ foreigner นะครับเอ่อ the time zone is not uh is not the same as me นะครับผมก็ maybe you in the night you in the morning นะครับผมก็ so good night to everybody นะครับ There is six p m already um so good night นะครับผม good night ทุกคน see you soon นะแล้วเจอกันนะครับ <laughs> ยังจะมาขอเลขสามตัวอีกเยอะ <laughs> สู้ๆนะทุกคนเข้าใจไหมไม่เป็นไรนะทุกคนเข้าใจบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอย่าลืมเซรีสนะครับมีแค่สองวันสุดท้ายนะครับไปแล้วนะไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันครับ See you good night.